หลบได้เหรอ
ต้องเจอนี่
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเปียกหมดเลยเนี่ยฮะ
มันไม่มีทางรู้หรอกเว้ย
ไม่รู้ เสียงอะไรอ่ะ
เอ้าปูตก
นางเป็ดเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเนาะประมาณเจ็ดสิบห้าเดือนอะ อืมกี่ปีนะ
สิบสองหนึ่งสิบสอง
สิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสอง
สิบสองเจ็ดสิบสองหกอะถูกแล้วสิบสองหกเจ็ดสิบเจ็ด
เฮ้ยไม่ใช่สิบสองหกเจ็ดสิบสอง แถมให้ไงเพื่อนกันแหละเอ็งท่องผิดก็บอกมาเหอะโง่ เอ็งอย่ามโนได้ปะ
เออแล้วเรื่องที่ข้าบอกให้เองไปบอกคนอื่นว่ารับสมัครคนเข้าแก๊งอะเป็นไงบ้าง
เงียบยิ่งกว่าป่าช้าอีก
ถ้าเองไม่อยากเงียบอะต้องไปป่าเร็วไปตามมา
โอเคหัวหน้า มีป่าเร็วด้วยเหรอคะบนโลกใบนี้
มีมันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสู้ลากว่าที่เคย นี่พร้อมนายว่าเราร้องเพลงเพราะไหม ยิ้มอะไร
เพราะเพราะ
เพราะว่าอะไรถึงร้องใช่ไหม
อืม
ที่พวกเองมาห้องข้าเนี่ยเพื่อที่จะมาคุยกันสองคนใช่ไหมฮะอ้วนผอม
เออใช่
แล้วจะทำไม หลบได้ ปากี่ทีกี่ทีก็หลบได้
หลบได้เหรอ
ต้องเจอนี่
อยากจะโดนอีกไหม
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ยอ้วนเยี่ยมโลไปฝึกกังฟูมาจากที่ไหนอะ
สงสัยจะเป็นสำนักไทยเก๊ก
Hello my friend
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
พวกเองไม่ต้องมายุ่ง
เป็นอะไรหรอหัวหน้าแก๊งมึง
หิวข้าวเหรอจ๊ะ
เรื่องของข้าพวกเองสองคนออกไปเลยน่ารำคาญ
เฮ้ยเพื่อนทำไมพูดแรงแบบนี้อ่ะ
เย่เร็วใจเย็นๆสิเพื่อนถามไม่เฉย
แค่หิวต้องหัวร้อนขนาดนี้เลยเหรอเยี่ยมเรา
เรื่องแค่นี้เอง
เฮ้ยอย่ามาจับหัวข้า
มือพองเลย
พวกเองออกจากห้องไปเลยนะข้าอยู่แบบนี้มาเจ็ดปียังไม่เห็นมีใครกล้าว่าเลยไป
ไปก็ได้น้องเป็ด
เฮ้ยขนมข้า เฮ้ยหัวมันร้อนยิ่งนะยังนั่งรออะไรอีกเล่าลุกไปดิ ครับครับ
ครับ
แดดร้อนจริงๆเลยพ่อ
ไม่ต้องกังวลเพราะเรามี แทนแทน
ทำยังอ่ะ
ลาไปเถอะสูเขาเรียกว่าผ้าเช็ดตัว one two three four five in one
ประโยชน์มันเยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ เอ็งรอดู
อ๋อ วิธีที่หนึ่งเอามาเชิดสิงโต
ไม่ใช่กันแดด เอ็งดูวิธีที่สองเล่นเป็นซูเปอร์แมนได้ ส่วนวิธีที่สามสามารถปลอมเป็นผีหลอกเพื่อนได้ หนึ่งสองสามระวังนะ อาเจ๋เฮ อาเจ๋เฮ
แค่เหรอ
เฮ้ หุยเอ็งตบผีเหรอ แสดงว่าวิธีนี้ยังไม่ work มีวิธีที่สี่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
yes วิธีนี้พรางตัวเป็นนินจาเพื่อนมองไม่เห็น
ปิดแต่หน้าขามันโผล่
ตอนนี้จะไม่มีใครเห็นข้าแล้ว อุ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมเองถึงเห็น
ขามันโผล่วิธีแบบนี้เองก็ใช้ไม่ได้
เฮ้ย สรุปมันใช้ไม่ได้เหรอ
เออ แล้วมีวิธีอะไรอีกไหม
ตรงตัวเลย น้องมานั่งอาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำ
แล้วไอ้เคก็ว่ายน้ำมา
เฮ้ย ออกไปไม่ใช่เว้ย อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัว จบผ้าเช็ดตัวก็ต้องเช็ดตัวแค่นี้แหละ
เออ แล้วทำเพื่ออะไรตั้งหลายวิธี
คนเราอ่ะต้องคิดนอกกรอบเว้ย เอ็งเห็นเรือหางยาวไหม ถ้าคนเราไม่คิดนอกกรอบป่าเนี้ยก็มีแต่เรือพายเว้ย
ใช่ แล้วมันก็จะไม่มีเรือไททานิก ตำนานแจ็คกับโรสก็จะไม่ได้เล่าขานถึงทุกวันนี้ ก่อนเข้าโรงเรียนขอเมาเรื่องเมื่อวานหน่อยจี
เอ็งว่าปะทำไมเมื่อวานแยมโลถึงหัวร้อนขนาดเนี้ย
ว่าซ่าไร้สาระมากเลยสู่หยุมหยิม
เออ พูดแล้วคอแห้งว่ะหิวน้ำอ่ะ โทรหาปุกกี้ก่อน
เอ้า เผื่อค่าด้วย จะเอาอะไรก็โทรสิ
ฮัลโหล ปุกกี้หรือเปล่า ซื้อน้ำมาเผื่อไอและโบนัสด้วย เอ้ยยูโบนัสอ่ะ
เฮ้ย ใช้คำนี้เหรอ เฮ้ย ซื้อมาเยอะๆเลยนะ
คิดว่าข้าไม่มีตังค์เหรอ นี่ก็คืนไปหมดแล้ว จัดมาเลยอันอัน แค่นี้นะ รู้เรื่องกระเบื้องไม่ต้อง เฮ้ย วันนี้มันมาแปลก ปกติมันจะยิงมาให้เราโทรกลับอะ ช้าจริงๆเลยยายปุกกี้อ่ะ เป็นพนักงานส่งของไม่ได้หรอก
หลา
หุย
เออ ดีดีแก้มาแบบนั้น
ดีกับพี่อะดิ เอาน้ำมาเลยหิว เดี๋ยวโอนให้นะ กินเสร็จแล้วอ่ะ
เองมีแอปเหรอ
นี่
โอ้ยปุกกี้ปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวมานะ
อย่าตดเหนือลมน่ะเหม็น
โอ้ยไม่ตดหรอกมีมารยาท
ใครจะไปตดเหม็นเหมือนเองนางเป็ด
เฮ้ย พูดอะไรอ่ะค่าเลี้ยงนะเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
วันนี้อยากกินน้ำเปล่าอ่ะ ลดความอ้วน โฆษณาน้ำต้องเข้าแล้วล่ะ ชุ่มคอ
โฆษณาน้ำอารมณ์ต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โหสลาลาลาชุ่มคลอรอรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอรันเวย์หน่อยซีนเนี่ยพื้นที่ต้องกว้าง ดูนะลูกน้องการเสกน้ำให้มันสั่นมันไม่ใช่ง่ายๆ สั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เก้าจุดห้า ริกเตอร์ เห็นไหมไม่ใช่ง่ายๆนะ
เฮ้ย แล้วมันเปลืองน้ำไหมเนี่ย
เฮ้ย มันคือมายากลทำแบบเนี้ยไม่ใช่ง่ายๆนะ
ทำอะไรอ่ะนางเป็ด เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเปียกหมดเลยเนี่ยฮะ ฮะ นางเป็ดไว้ข้าเปียกหมดแล้วเนี่ย
ผ้าเช็ดตัวมหัศจรรย์มาดิ
โอ้ย ไม่
กินน้ำไหม
กินน้ำอะไรเล่า เฮ้ยนี่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่า
แน่นะ
น้ำเปร่า
ยังจะมาตลกอีก หูยพวกเองนี่มันนะไม่รู้จะด่าว่าอะไรเลย
สวยไง
เออสวย
ถอดเสื้อมาปุกกี้ เดี๋ยวพวกข้าไปซักให้
ถอดตอนนี้ข้าก็โป๊ดิ
เออเอ็งไปซักคนเดียวนะข้าไม่เกี่ยว
เองจะรับผิดชอบยังไงเปียกมาแล้วเนี่ย
ค่ะกำลังจะไปกวาดโรงเรียนใช่ไหมคะ
โทรศัพท์ใช้มือ
น้ำให้ค่ะ
เรียบร้อยลูกพี่เองไปแล้วยังไง
ค่ะ ต้องการคนเพิ่มเหรอคะ ได้ค่ะ
หน่อยแน่สองตัวนี้พวกกี้เปียกหมดเลยค่ะเฮ้ยนางเป็ด
นี่เองดูนะวันนั้นอะผิดเพราะอะไร
น่าจะทั้งหมดอะ
เออก็ใช่ไง ฝากบอกลูกพี่เองด้วยนะ สองเอ็ม อะคือสองเมตร
เดี๋ยวนะ เองก็บอกสองมันไม่ใช่เหรอ
มันคืออดีตเว้ยไม่เกี่ยวกัน
เอ้า มีงี้ด้วยเหรอ
เข้าใจปะที่เจเอลโรพร่ำสอนอะ No เมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
อุ้ยอย่าบอกปุกกี้นะพวกเขาเข้าไปแอบในนี้
แล้วเราจะแอบตรงไหนกัน
ตรงไหนดี
อืม toilet ไหม
โอ้ยเองจะพูดทอยเป็ดทำไม
ข้าบอก toilet ไม่ใช่ทอยเป็ด เอ็งจะยิ้มทำไม
ยิ้มอะไรคะเหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย
คนดูจะได้อินไม่ต้องใช้ stand-in
หรอขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะรีบไปไหนกันอะ
สงสัยหิวแหละ
หิวบ้าอะไรมาเข้าห้องน้ำอะนะ มีของกินหรือไงฮะ
อืม
เฮ้ยนางเป็ดเลี้ยวล้อเข้าไปทำอะไรกัน
เงียบๆดิเจ๊ เฮ้ยนางเป็ดมันหายไปไหนเมื่อกี้วิ่งตามมาติดๆ
ถ้าติดติดเองก็ต้องเห็นสิจ้า
พูดอะไรเยลลี่
อยู่ลีไม่ว่าลีให้โดนด่า
ถามอะไรน้องสาม
โดนเมียกัน
ที่ข้าถามอ่ะได้ยินไหมนางเป็ดแอนเลี้ยวล้อไปไหน
ทำไมสระผมตอนเช้าไม่เป่าให้มันแห้งเล่า
เดี๋ยวมันโดนด่าอีกค่ะท่านผู้ชม
โดนด่าได้ไง
โง่หรือเปล่าข้าโดนน้ำสาดเว้ย
ขอโทษค่ะ
ทำอะไรอีกอ่ะ
อ้าวหวยออกที่นี่
เอ้าไม่ได้ออกที่กองสลากเหรอ
หยุดตลก
ค่ะ
แล้วพวกมันไปไหน
ไม่รู้
อย่าบอกนะว่ารู้แต่ไม่ยอมบอกอ่ะ
บอกได้ไงอ่ะนางเป็ดกุมความลับเราอยู่
ใครจะไปบอกล่ะหัวหน้าท่านรองคือลูกพี่เรา
สรุปพวกเองไม่รู้จริงๆเหรอ
มันไม่มีทางรู้หรอกเว้ย
ไม่รู้
เสียงอะไรอ่ะ
เอ้าบูตก
เสียงใคร
คุณครูส้มจีนเองนะคะ
อ๋อขอโทษค่ะ ครูส้มจี๊ดอยู่ในห้องน้ำเหรอ
อืม โอ้ยรอด
เอ็งทำบูตกเพื่ออะไร
ก็บูมันอยากตกอ่ะ
วันหลังบูห้ามล่วงเลยนะ
เอ็งสั่งบูได้ด้วยเหรอ
เออข้าคุยกับมันรู้เรื่อง
สุดยอดคนคุยบู
จำชื่อข้าไว้ เดี๋ยวข้าถ่ายรูปแล้วส่งไปให้
ข้าจะเอารูปเองไปทำอะไร
เอาไปเลี่ยมกันน้ำและคล้องคอนะจะได้คุยกับบูรู้เรื่อง
อย่าให้รู้นะสองตัว
เอารูปเองไปเลี่ยมแล้วแขวนคอ
ครูส้มจี๊ดเป็นอะไรคะครูส้มจี๊ดเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ครูตกส้วมน่ะคะ
นั่งดีๆสิคะ ข้าว่าพวกเองต้องรู้ รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
อย่ามีพิรุธดิ
เออไม่รู้ก็ไม่รู้หน้าพวกเองซื่อบื้อคงไม่โกหกหรอกไปเล่า
เฮ้ยมองอะไร
ก็คุกกี้บอกเองหน้าซื่อบื้อข้าอยากเห็นว่าเป็นยังไงไง
มันหมายถึงสองคนนั่นแหละ ข้าซื่อบื้อคนเดียวที่ไหนล่ะเออเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ข้าฉลาด
สลัดเหลือเกิน
เฮ้ยมันไปแล้วออกมาได้แล้ว
เองจะซบทำไม
คือข้าเป็นคนที่สมองเยอะไง มันเลยหนักขอวางหน่อย
สมองเยอะเหรอ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง ทำไมถึงทำกับนิดได้
เฮ้ยอ้วนรู้ไหมทำไมเพื่อนผู้หญิงของพวกเราอ่ะขี้เหวี่ยง ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเป็นเพราะฮอร์โมนเพศของเขาเปลี่ยนไงกาย เราก็ต้องเข้าใจเขาเพราะเราเป็นผู้ชาย
ที่เมื่อวานแยมโรดุเราขนาดนั้น เป็นเพราะความแค้นส่วนตัวแน่ๆเลย
มันก็อาจจะใช่ส่วนหนึ่งเพราะผมชอบไปกวนเจเอโร
งั้นอย่างนี้ต้องกวนเจเอโรให้น้อยลงแล้ว
เออกลับบ้านกันดีกว่าสี่โมงแล้ว
ดูอะไรอ่ะวะ
เฮ้ยนาฬิกาที่ผู้เฉิมเคยใช้ ไปกลับบ้าน สนุกเลยครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ซีรีส์เพื่อน อี พี หก ตอนเพื่อนขี้เหวี่ยงชอบโวยวาย
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใคร ใครจัดน้ำใส่ปุกกี้
ทำได้ดี
อยากโดนมั่งไหมล่ะ
อย่าเลยมันจะเปียกเอา
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ